หกนาทีแห่งโชคลาภ โปรดตั้งใจฟังให้จบด้วยจิตอันเป็นมงคลและศรัทธา เพื่อเปิดทางแห่งโชคลาภ เพียงเปิดคลิปนี้ไว้ภายในบ้านทุกวัน พร้อมตั้งใจอธิษฐานว่าขอให้เงินทองไหลมาไม่ขาด บ้านนี้อยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชา พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ข้าพเจ้าขอบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขอพระไตรรัตน์โปรดเปิดทางเงินทองให้ไหลมาดังสายน้ำเทวา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระแม่ลักษมีเทวีแห่งโชคลาภ พระแม่ธรณีผู้ให้ชีวิตมั่นคง พระแม่คงคาผู้ให้ทรัพย์ไหลมาไม่ขาดสาย พระพรหมผู้ลิขิตโชคชะตา พระอินทร์ผู้ดลบันดาลลาภอำนาจขุนคลังมหาลาภ ท้าวเวสสุวรรณมหาเศรษฐี โปรดเมตตาเปิดประตูทรัพย์ เปิดทางรวย เปิดทางดีให้กิจการ การค้า งานที่ทำ งานที่หวังสำเร็จดังใจ นะโมพุทธายะ นะชาลิติ เรียกเงินจากทิศเหนือ เรียกทองจากทิศใต้ เรียกลาภจากทิศตะวันออก เรียกโชคจากทิศตะวันตก มะอะอุ ทวีลาภา เงินมามิหาย ทองมามิคลาย นะมะพัทธะ ลาภะวันตัง ภวันตุเม ทรัพย์สินล้นพ้นประมาณ กระเป๋าไม่รั่ว รายจ่ายไม่บาน รายรับทะยานขึ้นเรื่อยๆ ตุดสายฟ้า อิติปิโสภควา นะชาลีติ อรหังพุทโธ เมตตามหานิยม คนทั้งหลายหลงไหลเอ็นดู รักใคร่ช่วยเหลือสนับสนุน ค้าขายคล่อง ลูกค้าแน่นร้าน ซื้อซ้ำไม่หนีไปไหน เงินสดเงินโอนไหลมาเต็มบัญชี นะกะโรโหติลาพัง นะมะพัทธะ พลังแห่งโชค บุญเก่าหนุนเสริม บุญใหม่เร่งผล ทวีคูณ พลังแห่งจักรวาล ส่งเสริมทรัพย์ มาสู่ข้าโดยพลัน ยะสะสาลาภา มหาเศรษฐีจงบังเกิดแก่ข้า เงินไม่ขาดมือ โชคไม่ขาดสาย มีแต่กำไร ไม่รู้จักคำว่าขาดทุน มีแต่คนเมตตา ไม่รู้จักคำว่าปฏิเสธ ขอให้ทรัพย์มาแบบง่ายดาย แม้นไม่ไขว่คว้า ก็มีเข้ามาเอง ข้าขออ้างอิงอานิสงส์แห่งทานศีลภาวนา บุญที่เคยสร้างมาในอดีตกาล ทั้งจากวัดวาศรัทธาครูบาอาจารย์ ขอจงร่วมพลังกลั่นเป็นทรัพย์ เป็นโชคไหลเข้ามา เป็นบ้าน เป็นที่ดิน เป็นโฉนด เป็นรถยนต์ เป็นเงิน เป็นทอง เป็นหุ้น เป็นกำไร เป็นรายได้ทั้งตอนหลับและตอนตื่นไม่รู้จบ ขอให้เสน่ห์แห่งข้าเปล่งปลั่งดังจันทร์ จิตข้าดังแม่เหล็กดึงดูดความมั่งมี คำพูดของข้าดังมนต์สะกดจิตผู้ฟัง ขอให้ทุกคำเจรจาคือเงินตราที่หลั่งมา ข้าขอใช้พลังบทสวดนี้อธิษฐานให้ทรัพย์ไหลมาเทมา ขอความยากจนจงสิ้นสุด ขอความมั่งคั่งจงประจักษ์ ขอให้หนี้สินหมดสิ้น ขอให้ทรัพย์สินเพิ่มพูน ขอให้ใจสงบแต่เงินไม่สงบ ใจสงบแต่เงินเข้าตลอดเวลา ขอให้ชื่อข้าติดบัญชีเศรษฐี ขอให้ชื่อข้ามีในสัญญา กำไรมากมาย ขอให้ทุกประตูที่เคยปิดจงเปิดกว้าง ขอให้โชคใหญ่ลาภโตความสำเร็จแบบไม่ทันตั้งตัว จงปรากฏแก่ข้าและครอบครัว ขออำนาจแห่งดินฟ้าเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยขับไล่พลังร้าย พลังจน นำแต่สิ่งดีเงินดี โชคดี คนดี มาสู่ชีวิตข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากกรรมใดเคยกั้นทรัพย์ ขอให้กรรมนั้นจงหาย หากวิบากใดเคยกั้นลาภ ขอให้ละลายด้วยแสงแห่งบทสวดนี้ ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จทุกประการ โดยเร็ววัน ด้วยเทอญ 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 สาธุ สาธุ สาธุ